เกิดกี่โมง
ทุ่มหนึ่งค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้ว
29อีก3 อาทิตย์จะ30แล้วค่ะ
แล้วแฟนล่ะ
พอๆกันค่ะ
โอ้บอกเลยว่าซวย ถ้าหนูไม่แต่งก่อน30ชีวิตหนูจะโคตรเฮงซวยเลย หนูจะต้องโดดเดี่ยวเจ็บป่วยออดๆแอดแอดแล้วก็ตายคนเดียวตอนแก่
หืม ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถ้าคิดว่าพี่ไม่แม่นนะเดินออกไปอ่ะระวังขี้นกตกใส่หัวเลื่อนเปลือกกล้วยเหยียบขี้หมาเหยียบขี้แมวตกน้ำขังสายไฟลงมาดูดซ้ำล้อรถกระเด็นใส่หัวโดนคนบ้าแทง
<laughs> ไม่ตายแต่ไฟช็อตล่ะคะ ที่รักแต่งงานกันเถอะ เอง ปากกามีเต็มบ้าน ใช้ลิปสติกกูทำไมเนี่ย
อยากรู้ อะไรที่เธอนั้นเก็บเอาไว้ หรือเธอแอบเอารัก รัก รัก
แฟนเก่า 3 คน
ฉัน ไป เมื่อไร
เหลือเวลาอีก 3 อาทิตย์
เลยแอบไปคิด คิด คิดถึง